สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BLAM Brief กับผมธนงขันทองครับ Reserve Bank of India นะครับหรือว่าธนาคารกลางของอินเดียเตรียมที่จะทดลองใช้เงินดิจิทัลในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ประเทศต่างๆ ทั้งหลายในยุโรปนะครับ จีน อังกฤษ แม้กระทั่งประเทศไทยนะครับ ก็มีความเตรียมความพร้อมนะครับที่จะออกเงินสกุลดิจิทัล ซึ่งจะเป็นเงินที่อยู่ในระบบออนไลน์แตกต่างจากเงินกระดาษที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ธนาคารกลางของอินเดียนะครับบอกว่าจะต้องมีความระมัดระวังมีความรอบคอบนะครับในการใช้เงินดิจิทัลเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่ ไม่เพียงแต่สำหรับอินเดียแต่ว่าสำหรับทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องดูผลกระทบว่าจะมีผลกระทบต่อสถาบันการเงินอย่างไร ต่อเรื่องระบบการเงินนะครับ ต่อเรื่องของปริมาณเงินนะครับ money supply ในระบบจะเป็นอย่างไร นอกจากนี้เองก็ต้องดูในเรื่อง database นะครับ หรือว่าฐานข้อมูล ซึ่งทางการจะต้องเป็นผู้ควบคุมและดูแล โดยที่ผู้เล่นนะครับ สามารถที่จะเข้าถึงแชร์ได้รวมทั้งเรื่องของการบันทึกข้อมูลครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์คนทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันมิยน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ใน YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ